คลิปนี้มาเบิ่งกันหมูของหมู่ครับ พันธุ์ดูร็อก เป็นพันธุ์เนื้อครับ โตใหญ่ขนาดเลยครับ หมู่เพิ่นเลี้ยงไว้สองตัว แยกคอกกัน ตัวนี้เป็นหมูน้อย สีแดงครับ ลักษณะ โอ้ สีแดงงามดีครับ นี่เป็นพันธุ์ดูร็อกคือกันครับเนี่ย สวดทรง โตยาวดีครับ เลี้ยงไว้สองตัว ตัวนี้เป็นตัวเพศเมียครับตัวนี้ ดูร็อกเป็นพันธุ์โหดครับ ถ้ามีลูกนี่มันจะหวงครับนี่ ดีแต่ว่ามันออกลูกไปแล้ว มีลูกนี่เข้าใกล้บ่ได้เลยครับนี่ ฟึดฟัดฟึดฟัดใส่เลยครับนี่ โตใหญ่ครับ ใหญ่เป็นตาย้านครับ คล้ายๆ หมูขาวเลยครับ พันธุ์มัน ความยาว โตยาวดีครับ เป็นตาย้านครับ ไม่อยากเข้าใกล้ปานใด มันใส่ลูกออกมาเพิ่นขายเบิดละ เหลือสองตัว เป็นตาย้านครับพันธุ์นี่